ไฟลุกโชน กระแต ศุภักษร สาดซีนเดือด นุ่งทูพีซตัวน้อยเว้าสูง อวดก้นเด้งเตะตาริมหาดอื้อหือ หุ่นแม่แซบเซียไม่เปลี่ยนแปลง ว่างเมื่อไหร่เป็นต้องเห็นนางร้ายลูกสองอย่าง กระแต ศุภักษร เรืองสมบูรณ์ เกี่ยวก้อย หลุย อาทิตย์ สามีและลูกๆ น้องเจ้าขาน้องเจ้าคุณ แพ็คกระเป๋าไปเที่ยวพักผ่อนที่ทะเลอยู่เรื่อยๆ เลยก็ว่าได้ นิวเคลียร์ เดือดซัดเพจเผยข้อมูลเท็จเอี่ยวปม Forex-3D ทำเจ้าตัวพี่สาวเสียหาย ครั้งแรกในชีวิต เคลลี่ เผยติดลิฟต์นานครึ่งชั่วโมงโชคดีที่มีเพื่อนอยู่คนเดียวคงแย่ โอ้โห พลอยชมพู สลัดผ้านุ่งบิกินี่จิ๋วอวดหุ่นเด็ดขาวจั๊วทำทะเลใต้เดือดปุดๆ อย่างล่าสุด กระแต ศุภักษร ก็ได้ยกครอบครัวไปเที่ยวที่ทะเลจังหวัดกระบี่ และแน่นอนว่าทริปนี้คุณแม่สายแซบอย่างสาวกระแตก็ไม่วายเสิร์ฟทีเด็ดเผ็ดแซบออกมาให้แฟนๆ ได้ชมกันรัวๆ ซึ่งบอกเลยว่าแต่ภาพแต่ละมุมล้วนเซ็กซี่ขยี้ใจชวนใจเต้นไม่เป็นจังหวะกันสุดๆ โดยเฉพาะเซ็ตสวมทูพีซตัวจิ๋วสีดำท่อนล่างเว้าสูงปรีดอวดก้นเด้งเตะตา และหุ่นแซบเสียโดนใจ พร้อมกับเขียนแคปชั่นแคปใจกำกับไว้ว่า ในวันที่เราไม่น่ารักก็ต้องรักค่ะ ไม่อนุญาตให้เลือกทางอื่นแฮเร ทำเอางานนี้เหล่าเพื่อนพ้องคนบันเทิงรวมไปถึงคาราวานแฟนคลับ ต่างกระหน่ำกดไกและคอมเมนต์ชมความสวย แซ่บหุ่นดีพร้อมกับสาดอีโมจิไฟลุกซูฮกคุณแม่ลูกสองรัวๆเลยทีเดียว